บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชแล้วก็พี่นุมานนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้เป็นพี่นุมานของมิเกตนะคะทำไมเอ๊ะป้านุชขาเห็นป้านุชเคยบอกว่าพี่นุมานจะส่งคลิปรวมแล้ว วันนี้เป็นเคสพิเศษนะคะ เพราะว่าพี่นุมานเปลี่ยนไปใส่ body BJD หรือ Ball Joint Doll นะคะ ก็คือเป็น body ข้อต่อที่เป็นแบบ string แล้วก็ข้อต่อน้องจะเป็นแบบบอลนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นแบบบอลก็จะอิสระ 360 องศานะคะ สามารถจัดท่าจัดทางได้เยอะแยะมากมายเลย ก็จะเป็นอิสระกว่า body ข้อต่อนะคะ body นี้จะเป็นของค่ายทางลาติเขานะคะ ราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะสำหรับบ้านที่ชอบหรือว่าอยากจะได้ body แบบนี้นะคะเนี่ย ข้อต่อน้องจะหักงอได้แบบ เยอะอะ <laughs> ขานะคะ แข้งขาก็จะแบบนะ เดี๋ยวนะนี่ข้างนี้ดีกว่า ปนุไม่ค่อยถนัดเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบเนี่ย เห็นไหม จะสามารถพับงอขึ้นแบบนี้ได้เลย ก็คือเป็น ball joint doll หรือว่าข้อต่อที่ใช้ string elastic string ในการดึงนะคะป้านุชก็ custom ให้แบบใหม่เนาะ ด้านในจะเห็นว่ามีหัวเป็นหัวเป็นหน้าให้ด้วยอะนะคะ แล้วก็ด้านหลังยังคงเป็นผม วิธีที่จะแกะเปลี่ยนก็เหมือนลาติเลยนะคะ คนที่เล่น body ลาติจะรู้ก็คือเปิดกระโหลกน้องออกแล้วก็ดึง hook นะคะ ก็คือ string ข้างในดึงออกแล้วก็ถอดหัวน้องออกได้ แหม แก้มจะบุ๋มนิดนึงเพราะว่า ไม่เห็นนะเนี่ยแก้มจะบุ๋มนิดนึงเพราะว่าจะได้ไม่ติดกับ part หน้านะคะ แล้วก็ตรงช่วงคอ custom ใหม่ custom ให้ใหม่ น้องก็จะอิสระมากนะคะเนี่ยหัวก็คืออิสระสุดๆ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ เนื่องจากว่าเป็น string จะไม่เหมือนข้อต่อปกติที่พอเรากดปุ๊บน้องก็จะอยู่ค้างตรงนั้นได้เลย แต่อันนี้ก็คือเราจะต้องปรับ เขาเรียกอะไรนะ ล็อกไม่ใช่ล็อกสิ ยาง กับ elastic string ตรงนี้ค่ะ ที่มันรั้งเอาไว้อะให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการเหมือนจะเงยเห็นไหมคะอุ้ยแต่แล้วขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้เนี่ยค่ะ ก็จะแกะอย่างเงี้ยได้นะป้านุชไม่ได้ติดกาวให้นะคะ ปกติเวลาคัดทุกบ้านจะติดกาวให้หมดทุกชิ้นส่วนเลย อันนี้ไม่ได้ติดกาวให้เนาะ เอ๊ะมีเกต รับแว่นสีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แว่นมาแล้วด้วยนะคะป้านุชกำลังจะทยอยทำให้วัสดุที่ทำแว่นนะ ทีนี้ก็ จะเอาของเด็กๆที่บ้านให้ก่อนละกัน มีทำไว้สีดำกับสีขาว จะได้ส่งกลับบ้านพร้อมกันเลย คุณว่ารับสีใสไหมคะ หรือสีดำขออภัยนะป้านุ้ยยังไม่ได้ไปเปิดดู วิธีใส่นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ดันเข้าไปข้างๆตรงทัดหูน้องนะคะ เนี่ย จะพอดีมากๆนะคะ จะพอดีมากๆ ก็ที่เหลือเดี๋ยวป้านุชจะต้องจัดการในเรื่องของขาแว่นต้องทำขาแว่นก่อนนะคะ เรียบร้อย น่ารักมากสีใสไหมป้านุชจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยว ต้องไปดูในสีใสหรือสีดำไม่รู้นะคะ ถ้าสีดำก็เนี่ยมี อีกอันหนึ่งโอเค ทีนี้เวลายืนนะคะ เด็กๆลาติเท้าเขาจะแบบข้างล่างจะสมจริงอะเนาะ มันจะไม่ได้เรียบแบน ก็จะมีแบบนูนๆในส่วนของเว้าของฝ่าเท้าตรงนี้นะคะ เวลาจับน้องยืนเท้าเปล่าก็ระวังนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าจับน้องใส่รองเท้า ก็จะอยู่ได้ง่ายขึ้นเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้ว พี่นุมานพร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ อุ๊ย ขอบคุณที่รักกันเนี่ยค่ะ น้องจะเป็นสตริงนะ <laughs> เพราะฉะนั้นข้อต่อของน้องก็จะแบบไปได้ตามที่ทิศทางที่เราจัดการเลย เวลาที่สตริงหย่อนย้อยคล้อยก็ต้องไปรีสตริงกันเนาะ ปิดโป๊หน่อย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ